ทำอะไรอ่ะ
ยิมกำลังจะถ่ายคลิปวิดีโออ่ะ ช่วงนี้มันใกล้วันวาเลนไทน์แล้ว ก็เลยอยากจะแชร์ item วันวาเลนไทน์ให้กับทุกคนได้เห็นกันว่าเราใช้อะไรกันบ้าง เปลี่ยนน้ำหอมเหรอทำไมมีกลิ่นตัวหอมจังอ่ะ
เดี๋ยวไปหยิบแป๊บ
นี่ทุกคนเตอร์เตอร์นะกำลังจะไปเอาวาเลนไทน์ item มาให้ทุกคนได้ดูแล้ว หอมแบบว่าอยากรู้เลยว่าคืออะไรเอ้ยเขินน่า
นี่เลยครับทุกคน Valentine's Item ของผม Nivea Body Serum Premium Fragrance บอกเลยว่ามีถึง 2 กลิ่นด้วยนะ นี่ที่เตอร์ใช้จะเป็น Velvet Romance หอมหรูหรา มีระดับและที่สำคัญนะ ยังหอมติดทนนานตลอดทั้งวันเลยนะ และยังมีวิตามินซีถึง 50 เท่าเลยนะ ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสด้วยนะ
จริงเหรอ อยากลองใช้บ้างอ่ะ
งั้นเอาแขนมา
กลิ่นนี้ก็หอม นี่คือกลิ่น Miracle Sweet นะครับ สายหวาน มีเสน่ห์ น่าหลงใหล โรแมนติกและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เนื้อสัมผัสเบาบางมาก ยกให้เป็นโนหนึ่งวาเลนไทน์ item เลยทุกคน
ครับผมวันวาเลนไทน์นี้ก็อย่าลืมเอา Nivea Body Serum Premium Fragrance มาใช้กันนะครับทุกคน